เดินออกกำลังกายจ้ะทุกคน เดินแค่นี้ก็หอบละเหนื่อยละ โอ้พ่อใหญ่เข้าบ้านก่อนละ หอบหอบ ฮัลโหล ฮัลโหล คา คาราบาเจอละ ฮัลโหล Open house ลูก open house อ๋อว่ามี open house ลูกเก่งจังเลยเก่งจังเลยค่ะมีบ้านคนเดียวเฝ้าบ้านเก่งจังเลยลูก เก่งจังเลยครับ เก่งจังเลยครับ บิจะดงเกิดเลยลูกเฮ้ยสลาปันวะ เฮสลาปันเลยลูก เก่งจังเลยเฝ้าบ้านให้หมามีอ่ะเก่งจังเลยครับเก่งจังเลยลูกเก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลยหืม หืม เก่งจังเลยลูกใครเก่งจังเลยเก่งจังเลย Voorzichtig นะ voorzichtig นะมาม่าเจ็บนะ มาม่าเจ็บแล้วลูกก็มาก็มาเจ็บนะก็เมีย ไกลว่าจะเลย ไกลว่าจะลูกไกลว่าจะก็มา ก็มาก็มา เอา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  ฟดดู มาทำอะไรตรงก้นมาเมีย ฮะ เออก็เมียก็มาดิก็มาก็มาก็ เอาเอา ก็เมียก็เมีย
Hi, Boebetje. Hi, Boebetje. Ja. Ja.
ดีใจไหมนะดีใจ
Hè?